Studio Presents ภูมิใจเสนอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่รายการ Agent Gaming วันนี้ผมจะมา cast เกม Mask Rider Faiz ครับผมมา เป็นเกมในตำนานอีกเกมนึงที่ผมชอบเล่นมากที่สุดแล้วสำหรับไรเดอร์ครับผมมาสำหรับเกม Mask Rider โอเค ตัวละคร โอเคผมจะเลือกเป็นตัวพระรองก่อนเลยดีกว่าตัวพระรองเองเท่คุสกะมาสโตะมา อาวุธหลัก ขอเป็น ดาบแล้วกันเท่ว่ะแปลงร่าง มา ลุยกันเลย แปลงร่างเงียบ มาละปีศาจ monster ตัวแรก โอ้โหทีบมาแล้วมาจังหวะนี้เปิดมา เฮ้ยไปเอา เลยดาบ วี จังหวะนี้เอาดาบก่อน ready ไป เอามา ไม่ นี่ เฮ้ยเอาเอื้อ โอ้โหได้เอาคืนนะผมไม่ฝัดได้ เฮ้ยเอา โอ้โห ไม่ตีไม่ยั้ง เอาบ้าง โอ้โหตาบเขาให้มา เดซึก ตายซะนี่แหละผมเยอะกว่า ใช้จอยโปรครับผมมา โอ้ย ร่วงไปดิแซด เอามาเตะก่อน อ๋อดาบ มา นี่ ready มาเปิดดาบแล้วจังหวะนี้มึงตายนี่ เฮ้ยโอ้โหเฮีย ไม่ ตอบเขาให้สัตว์ จังหวะนี้ต้องดาบอย่างเดียวแล้วมา ดาบมาผมมา Extra Shot เอาละ เตรียมตัวรับไว้ดีเถอะ อ๋อเย่ ง่ายๆโอ้
お前たちに何がわかる。
มือเหลือให้ เสร็จไปละหนึ่งตัว ยังเหลืออีก มาแปลงร่าง
よくないな。
ไปนะ โอ้เฟนอฟมาแล้ว มาชิบะ ชิบะใช่ไหมเอาดีชิบะเหรอมา กูปรับไฟไม่ใช่เหรอมึงอะฮะ ว้าวเอามากูบอกเลยดาบไม่รีรอ Ready มาเปิดดาบนะฮะ <coughs> Extra Shot จังหวะนี้มึงโดนกูแน่สัส อ๋อ เรียบร้อยหมดหลอดเห็นซะ จอยโกงครับผมถ้าเป็นจอยอื่นต้องกดปุ่มเน้นๆน่ะต้องกดย้ำๆอย่างนี้มันต้องเล่นปืนแล้วอันตรายตัวนี้ มา ถอยก่อน นี่ ไอ้เหี้ยหลบได้สัส มาดิ ไอ้ เอา มาเล่นแรงกูเล่นบ้าง ready ดาบ <coughs> Extra Shot มา ไปแย่งไปหนึ่งนัด อ๋อ สิ ล่วงไปดิแซด
何？
อะไรเนี่ย ง่ายๆ
君は邪魔なんだ。
เจอนั่นได้เหรอ แปลงร่าง เอามาไม่ไง เอ้า อ๋อ นี่ เดี๋ยวจะทำให้ตายกูแล้ว Ready Extraction เล็ง เตรียมตัวตายได้มา อ๋อ ตาย ล่วงไปดิ มา ถีบครับ เอ้าปืน เล่นปืนก่อนเดี๋ยวแม่งเล่นปืน นี่ถอยไม่ อ้าวไม่สู้ครับผมมึงปล่อยให้กูยิงอ้าวโอ๊ย เฮ้ยโอ้โหเอาจริงว่ะนานกูว่าแล้วต้องเล่นปืน อ้าว หลบได้เว้ยบล็อกได้ เล่นปืนกูเล่นดาบครับผมแลกปะล่ะ Ready เอามา ฟาดเดี๋ยวครับ เอาฟาดเดี๋ยวครับฟาดเรื่อยๆครับฟาดดิ ฟาดอ้าวมามันไม่ทนละ กูหลบได้เว้ย ออกมายิงมายิงมายิงมา ไม่โดน ไม่โดนแล้วปาบเข้าให้กูบ้าง Extraction ชาร์จ ตาย ง่ายเชื่อ
かっこいいね。
เอ้ยแน่ ง่ายๆนะผู้ชมโอ้โห จอยเทพมาแปลงร่าง
ケリをつけて。
ซีริสมา เจอออฟฟินน็อกหญิงละ
面白い子ね。
ถีบก่อนเลยครับผมจังหวะนี้มา คอมโบเอ้ย ดาบ ready มา โอ้โหฟาดเดี๋ยวไม่ให้ลุกไม่ให้ลุก ถีบฟาด เอ๊ะฟาดทำไม เอาจริงว่ะ
遊びも終わりね。
อะไรครับอะไรอะไรอะไรไม่ได้แดกหรอกครับ เอ้า ยิงมา ลุกได้มากูสวนต่อ มากูสวนกลับ เอ้า ชาร์จ ตา ง่าย เอาขี่ก่อนเลยครับผมเปิดก่อนได้เปรียบอะไรครับนี่ ดาบ ready มาฟาด ฟาด ฟาด สไลด์หนอน เอาเล่นอีกแล้ว ก็ไม่โดนกูอยู่ดีโดนกูสวนคืน ไม่โดนนะผม ยิงมา หลบได้ กูสวนคืนครับมาจังหวะนี้ Extraction มาเปิดดาบ เป็นไง ไม่ง่าย
お前たちに何がわかる。
นี่ แค่เลย ต่อไปจะเป็นตัวไหน ดูดิ อ้าว stage นี้
なんだ。
stage five แล้วเพลงสุดท้ายมาไม่ ห้าจะมี5 stage ทั้งหมดมาเดลต้า เดลต้าเจอด่ากูหน่อยเป็นยังไง <coughs> Extraction มา อะไรครับอะไรอะไรนี่ ชาร์จ ล่วงไปดิแซด หมดเอาไม่ต่อยกูถีบมาสไลด์หนอน หา เอามา ถีบ ไอ้ หมัดมึงเบาหมัดกูหนัก ready มา Extraction ไม่ เปิด ง่าย winner <laughs> จบสักที โอเคจบอย่างสวยครับผมโอ้โหแม่ง โอ้โห
女王の女王ですね。
หลายแต้มจัด yes จบไปแล้วหนึ่งตาครับผม โอเค เอาเป็นว่าผมถ่ายแค่นี้ก่อนดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกับรายการ Dark Knight Gaming Agent Gaming โอ้ยพ่อพูดว่า Dark Knight สำหรับ Agent Gaming ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม